สวัสดีครับนะฮะเจอกันอีกแล้วนะครับที่ V-Shop นะครับวันนี้ก็เราจะมารีวิวนะฮะโอ้โหเสียงดังนิดนึงนะครับ เป็นชุดแต่ง Corolla Cross นะฮะ นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยครับCorolla Cross เนี่ยจะเป็นตัวชุด หน้าที่แบบค่อนข้างจะบึ้งนิดนึงนะฮะณวันนี้นะฮะเรามาจัดการ เปลี่ยนน้องหน้าบึ้งนะฮะ ให้เรียบร้อยนะครับผมรับรองได้ตอนนี้หล่อกว่าเดิมชัดเจนเลยนะฮะเรามาดูกันนะครับชิ้นหน้านะครับ ชิ้นหน้าครับสเกิร์ตหน้าเนี่ยเป็นชิ้นยกเลยนะครับทั้งชิ้นเลยนะครับ ยกมาตั้งแต่ กันชนครอบทั้งกันชนเลยนะครับ นะฮะทำงี้เพราะว่ามันจะสามารถเปลี่ยนตัวหน้าให้ เปลี่ยนดีไซน์ได้นะครับผมไม่งั้นจะติดกระจังนะฮะ นะครับลองดูนะครับเนี่ย หน้าขาวเลย นะ ชิ้นหน้านะชิ้นหน้า นะครับ ก็ ชุดนี้จะเป็นชุด6ชิ้นนะชุด6ชิ้นเต็มนะครับ สเกิร์ตข้างนะครับเป็นทรงสปอร์ต นะครับทรงสปอร์ตเลย เล็กๆนะฮะแต่ดูพริ้วไหว นะครับ ชิ้นหลังก็3ชิ้นนะครับ หลัง3ชิ้นเป็นสเกิร์ตหลังล่างนะฮะพร้อมท่อคู่ นะครับผม คาดเอวนะฮะ คาดเอวเป็นสีดำเงาครับดูมีมิตินะครับตัวนี้ นะเข้ารูปสวยงามพร้อมสปอยเลอร์ท้าย สปอยเลอร์ท้ายนี่ข้างบนนะชิ้นบนเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แต่ชิ้นข้างล่างจะเป็นสีดำนะครับเพื่อให้รับกับคาดเอวกับกระจกรถ นะครับผมดีไซน์สวยงามนะครับ โปรโมชั่นนะครับ ตัวโปรโมทตัวนะฮะ สีละคันนะครับผม ลดไปเลยนะครับ 2,000 บาท นะครับในชุด6ชิ้นนะครับผมสีละคันเท่านั้นนะครับจากราคาปกติเนี่ยฮะชุด4ชิ้นเนี่ย 18,000 บาท จะมีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังสเกิร์ตข้างซ้ายขวานะครับผม คาดเอว 3,800 สปอยเลอร์ท้าย 3,800 นะครับแต่ถ้าอยู่ในเซ็ต จะเหลือ 23,000 บาทนะครับ6ชิ้นนะฮะ ประหยัดเข้าไปอีกนะฮะ สนใจก็ทักกันมาได้เลยนะครับผมที่ V-Shop เนี่ยตามเบอร์นี้ได้เลย นะครับผม จะให้ดูหน้าอีกรอบหนึ่ง ความสวยงาม โอเคครับผม ขอบคุณครับ